สุภาษิตบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบ คนที่ร้องเพลงให้คนหนักใจฟังก็เหมือนคนถอดเสื้อผ้าออกในวันที่อากาศหนาวและเหมือนเอาน้ำส้มสายชูมาราดบนแผลข้อนี้บอกว่าการร้องเพลงแม้จะดีแต่บางครั้งมันก็ไม่ดีเมื่อร้องเพลงผิดที่ผิดเวลาไม่รู้กาลเทศะในโรมบทที่สิบสองข้อที่สิบห้าบอกว่าจงชื่นชมยินดีกับผู้ที่ชื่นชมยินดีในเวลาชื่นชมยินดีก็ร้องเพลงเปรมปรีแต่จงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ในเวลาที่คนกำลังทุกข์ระทมเนี่ยจงจงร้องไห้ตอนที่กษัตริย์ดาริอัสต้องตัดสินใจทำตามกฤษฎีกาคือโยนดาเนียลลงไปในถ้ำสิงโตเขาเสียใจมากคืนนั้นในดาเนียลบทที่หกข้อที่สิบแปดแล้วก็บอกว่าพระองค์ไม่ให้นำสิ่งบันเทิงใดๆมาเลยเพราะว่ากำลังทุกข์ใจคือเวลาทุกข์ใจเนี่ยไม่อยากจะได้ยินเสียงเพลงรื่นเริงอะไรใดๆทั้งสิ้นการที่ร้องเพลงให้คนทุกข์ใจฟังเหมือนกับคนที่ถอดเสื้อในเวลาที่อากาศหนาวเย็นซึ่งการถอดเสื้อเช่นนั้นไม่เหมาะสมควรจะเพิ่มเสื้อมากกว่าแทนที่จะถอดเสื้อออกไปและการถอดเสื้อในเวลาที่หิมะตกหรืออากาศหนาวเย็นนั้นยังเพิ่มความเสี่ยงในการเจ็บป่วยเพราะอากาศหนาวเย็นอีกด้วยเมื่อมีบาดแผลการใช้น้ำส้มสายชูราดลงไปโอ้โหมันคงจะแสบแล้วก็มันทำลายเนื้อเยื่อบริเวณแผลนั้นมากขึ้นน้ำส้มสายชูเคยเป็นประโยชน์แต่บัดนี้มันกลายเป็นโทษเสียแล้วเมื่อใช้อย่างไม่เหมาะสมคนที่ร้องเพลงให้คนที่กำลังทุกข์ใจหนักใจฟังยิ่งทำให้เขาทุกข์ใจและเจ็บปวดมากขึ้นเพราะว่าเขาไม่สามารถร้องเพลงนั้นได้เขาไม่สามารถทนฟังเพลงที่คนอื่นร้องอย่างมีความสุขนั้นได้คนที่กำลังทุกข์ใจสมควรได้รับการปลอบประโลมสมควรได้รับการให้กำลังใจเข้าใจมากกว่าการที่มาร้องเพลงให้เขาฟังใจที่กำลังทุกข์ใจต้องการความสงบและการปลอบโยนการพยายามทำให้จิตใจของเขาลื่นเริงด้วยการรบกวนเขาโดยบทเพลงหรือเสียงเพลงเนี่ยเป็นการเหมือนกับการแย่งความอบอุ่นในเวลาที่อยากจะได้ความอบอุ่นในฤดูหนาวเหมือนกับการเอาการรักษาออกไปแต่ว่าเพิ่มบาดแผลมากขึ้นเหมือนการราดน้ำส้มสายชูไปลงบนแผลบทเพลงต่างๆสามารถบำบัดรักษาได้แต่บทเพลงที่ถูกร้องโดยปราศจากความรู้สึกเห็นอกเห็นใจมันไม่สามารถเยียวยารักษาได้แต่หลายครั้งก็ทำร้ายจิตใจมากยิ่งขึ้นอีกดังนั้นในยามที่ทุกข์ใจการพยายามทำบางอย่างเพื่อปลอบประโลมเขาอาจจะไม่ช่วยเขาก็ได้ถ้าทำโดยปราศจากความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจเขาขอบคุณพระเจ้าเรามีพระเจ้าผู้ทรงสามารถเข้าใจเราได้การปลอบประโลมของพระเจ้านั้นช่างเหมาะสมและลงตัวสำหรับจิตใจที่ทุกข์ระทมใจวันนี้คนอื่นๆอาจจะไม่เข้าใจเราเมื่อเราทุกข์ใจบางคนก็พยายามทำบางอย่างเธอต้องเข้มแข็งนะก็มันเข้มแข็งไม่ไหวจะไปเข้มแข็งได้ยังไงเธออดทนมันอดทนไม่ได้เธออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็พยายามเนาะแต่ว่าการพยายามเขาเนี่ยไม่ช่วยเราเลยบางทีทำให้เราเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นกว่านั้นอีกด้วยซ้ำไปแต่มีผู้หนึ่งที่เข้าใจเราก็คือพระเยซูคริสต์ทรงเข้าใจเราเสมอดังนั้นวันนี้ครับคนที่ทุกข์ใจทุกข์ระทมใจเชิญเข้ามาหาพระเยซูผู้ทรงรู้จักและก็เข้าใจคุณ